ตังเง สวัสดีค่ะเชอรี่ Maxspace นะคะ วันนี้เราพามา on tour อีกแล้วนะคะ วันนี้บ้านที่เราจะพามานะคะ เป็นบ้านที่มีพื้นที่กว้างและลูกค้าต้องการที่จะ renovate บ้านให้ลูกชายนะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงของ high school และอยากจะมีห้องแยกเป็นของตัวเองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบ้านนี้เลือกเป็นวัสดุอะไรและสวยขนาดไหนนะคะ ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือตัวตึกที่เป็นสีเทาๆเนี่ยค่ะ คือบริเวณที่เขา renovate นะคะ แต่ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของดั้งเดิม เดี๋ยวเราตามมาดูกัน หลังนี้นะคะ ลูกค้าทำกันสาดเป็น2 step นะคะ เนื่องจากว่ามีจุดหนึ่งที่ทำก่อน แล้วก็มาทำเพิ่ม เนื่องจากว่าเห็นอันแรกมันสวยก็เลยทำเพิ่มนะคะ ในโซนที่ทำก่อนนะคะ ก็คือวัสดุที่ลูกค้าเลือกจะเป็นวัสดุทึบแสงรุ่นเฉดนะคะ โครงสร้างจะเป็นสีเทานะคะ เพราะว่าเนื่องจากโครงสร้างบ้านที่ทำขึ้นมาเป็นสีเทา ก็เลยเลือกโครงสร้างสีของหลังคาเป็นสีเทา ส่วนอีกอันนึงที่มาทำเพิ่มนะคะ จะเป็นโครงเทาเหมือนกัน แต่วัสดุจะเป็นโปร่งแสงค่ะ เป็นรุ่น Heat Cut 828 นะคะ จุดที่เป็นตัว รุ่นเฉดเนี่ยค่ะ เนื่องจากว่าตรงนี้จะเป็นโซนของห้องนอน ไม่ต้องการให้แดดส่องเข้าไปเยอะ แล้วก็มีแผนว่าด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ตรงระเบียงตรงนี้อาจจะเหมือนเป็น กรงหมาน้อยๆ ให้น้องได้อยู่ตรงนี้จะได้ร่มนะคะ ถ้าสังเกตนะคะจะเห็นว่าตามกำแพงรอยกำแพงจะมีคราบน้ำนะคะ อันนี้คือคราบน้ำที่เกิดจากก่อนติดตั้งหลังคานะคะ น้ำจะไหลลงมาจากระเบียงด้านบนนะคะ เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจทำกันสาดเพิ่มขึ้นมานะคะ แต่พอเราติดตั้งเสร็จแล้วอะค่ะ ลูกค้าจะมีการเก็บสีใหม่ให้เรียบร้อย ตรงคราบน้ำตรงนี้ก็จะไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าเราทำติด flashing อะไรไว้เพื่อกันน้ำซึมค่อนข้างแน่นหนาเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้หายห่วงได้เลยนะคะ ระยะยื่นอยู่ที่ประมาณ 1.50 เมตรได้นะคะ ก็จะกันน้ำฝนกันแดดได้พอดี ห้องดูทีวี ตรงนี้เราก็จะมีกันสาดแบบโปร่งแสง ตรงนี้ก็จะไม่ร้อนแน่นอนค่ะ ในบริเวณนี้ถ้าเกิดมีโต๊ะเก้าอี้เล็กๆ ก็สามารถนั่งพักผ่อนหย่อนใจได้เลยนะคะ ร่มแน่นอนเพราะข้างบนเราเป็นทึบแสงเลย ยังไงวันนี้ก็ พามาชมเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านต่อๆไปในคลิปถัดๆไปนะคะ สนใจก็สอบถามและคอมเมนต์มาที่เพจของ Maxspace ได้เลยนะคะ มีน้องๆแอดมินคอยตอบคำถามอยู่ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ